ไม่ใช่นางจะให้พี่ให้นางไอ้ เทถอดเสื้อให้ได้ไปไหนแล้วล่ะ
ไปทำสกู๊ป
เราพูดแล้วเหรอ
พร้อมค่ะ
เอาไปแล้วนะ
สวัสดีครับ
อาเทพเป็นไงบ้าง
รอบที่สอง
อ่ะหนึ่งสองสามกับอันธพาลของเมืองสำหรับเทพเป็นไงบ้าง
เขาที่เขาทางหรือยัง
เออ
เอ่อกำลังเข้าที่เข้าทางครับ จริงๆ ตอนนี้เราซ้อมไปประมาณ เอ่อสามส่วนสี่ของเรื่องครับ
อืม
three quarter three quarter เนอะอันนี้ make sense ไหมโอเค
อืมใช่ใช่สามสี่ของ
ก็ค่อยๆไปครับเอ่อผมสำหรับผมมันเป็นประสบการณ์ที่ใหม่มากๆ
อ่า
ผมก็เลยแบบเอาตรงๆคือเครียดจริง ๆ ครับผมแต่ว่าเอิ่มพอมีทีมงานทุกๆคนที่น่ารักมากๆ
อืม
มีหมู่มวลที่แบบพลังเขาแบบโคตรดีแบบดีทุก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 รอบเลยครับ แล้วก็มีนักแสดงคนอื่นที่แบบคอย support ผม ผมก็รู้สึกมั่นใจมากขึ้นในทุกๆวันครับผม
อะไรที่ยากที่สุด
เรารู้สึก
อะไร
เออเนี่ยเออนั่นแหละพี่คิด
อะไรที่ยากที่สุดเลย
อะไรที่ยากที่สุด เอ่อสำหรับผมตอนนี้น่าจะเป็นท่าเต้นครับผมท่าเต้นน่าจะยากที่สุดสำหรับผม เพราะว่า ผมไม่ได้ถนัดเต้นขนาดนั้น
อืม
เอ่อ เออบางทีไม่สนิทกับร่างกายใช่ครับ <laughs> บางทีแบบสมมติว่าต้องหัน ขวาแต่มือซ้ายต้องขึ้นมันไปไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ครับผมก็เลยแบบต้องมาฝึกฝึกเยอะๆ
อ่า
อืม
เอ่อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็มีเรื่องของแบบคำศัพท์บางคำที่แบบอาจจะไม่ไม่ไม่คุ้นคุ้นเคย
อ่า ไม่คุ้น
เพราะว่า
ภาษามัน
ใช่เป็นภาษาแบบย้อนยุค ผมเล่นย้อนยุคอีกแล้ว
อ่า
เอ่อ
พีเรียด
พีเรียดนิดนึงครับผมก็จะมีแล้วก็มีแบบคำศัพท์แบบของอันธพาลแบบ specific มากๆแบบเอ่อ
มีคำไหนที่
เอ่อเหล็กเหล็กเหล็กขูดชาร์ป
ยากสุด
เออ แล้วกูชัด
นี่เห็นไหมงงกันหมดผมไม่ใช่แค่คนเดียวที่งงนะ
ไม่งงค่ะ
เหล็กขูดชาร์ปอ๋อไม่งงเหรออ๋อ
ไม่งง
ผมงงคนเดียวก็ได้ครับ
มีศัพท์
เออ
มีคำไหนที่ยาก
มีศัพท์ที่เออที่
มีก็เออมีศัพท์คำไหนที่รู้สึกว่ายาก
เออยากสำหรับเราที่สุดไหม
มีเนี่ยเหล็กเหล็กขูดชาร์ปมีสำออย
เอาสำออย
เอ่อมีมิตรภาพตอนแรกผมไม่รู้จักมิตรภาพ
อ๋อเป็นถนน
ผมว่าฮะภาพอะไรมันไม่เห็นมีภาพเลย
มิตรภาพคืออะไร friendship ใช่ไหมเออ
ใช่ friendship ใช่ friendship เข้าใจละเอ่อ แล้วก็แต่แต่แต่โชคดีที่มีพี่ไอซ์ครับผมเพราะว่าพี่ไอซ์เขาก็ก็เป็นคนอังกฤษเหมือนกัน
อ่า
ผมก็แบบถามเขาได้แบบสมมติว่าไม่ไม่รู้จักคำไหนก็ไปถามเขาเขาก็
อ่า
ซึ่งมันยากตรงที่ว่าพอมันเป็นละครเวทีเนาะมันสด
แปลให้
เออมันต้อง
ใช่มัน
มันเทคไม่ได้
ทำความเข้าใจเออ
เออมันมันมันสดมันต้อง
take ไม่ได้เหรอ
ใช่
ไม่ใช่เพราะถ้าเล่นแล้วมันก็คือมันสดมันมัน
เดี๋ยวนะ
มันต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้ได้อะอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยผมนึกว่า take ได้
เธอบอกว่าเธอเตรียมตัวตอนนี้คือสามในสี่เธอยังถามว่าสดเหรอ
อ่ะ
take ผมนึกว่า take ได้
ละครเวทีเทคไม่ได้
มัน take ไม่ได้เหรอ
มุกปะเนี่ย
แล้วถ้าสมมติ
ไม่ไม่ไม่
มุกมุกเทศมุกแล้วเนี่ย
ผมแบบผมแบบ cut ตัวเองไม่ได้ใช่ไหม
ได้ได้ไอ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
พี่
อันนี้มุกอันนี้มุกมุกมุก
พี่ไม่เคยเห็นละครเวทีตั้งแต่เก๋เห็นไอลอง
อ่า
ไม่ใช่ไอเท่เท่
ของเทศครับอ่ะ take cut cut cut
เท่เท่เท่
ชัดชัด
อ่ะ take
เท่ลองดูเท่ลองดูเออ
เอ่อคือเอ่อมันเป็นละครเวทีก็คือ take ไม่ได้เนาะเอ่อผมก็ต้องแบบว่าต้องใช้เวลากับคำพูดมากมากๆ เพราะว่าพอพอพูดออกมามันต้องมันต้องเป๊ะทุกๆทุกๆรอบ
อ่า
เอ่อเราก็ต้องแบบไปไปฝึกมันต้องเป็นแบบ muscle memory
อืมมาสู้มัน
คือเหมือนเราเราเราห้ามคิดมันมันต้องออกมาจากร่างกายเราแบบ
คิดว่าสี่
ธรรมชาติครับ
คิดว่าสี่สิบรอบเราจะ
โห
ยืนยืนอยู่ไหวไหม
ตรง ตรงทุกรอบไหม
ผมว่าแบบ
ตรงรอบไหมเป๊ะไม่ผิด
รอบที่รอบที่สามสิบเก้าผมค่อนข้างมั่นใจว่าจะตรง
โอ้
ค่อนข้างมั่นใจ
นับนับ
พี่บอ
ทำไม
ดีใจอ่ะ
ยเครียดแล้วนะ
หัวเราะเลย
รอรอบสองรอบนะ
พี่บอยเครียดแล้วนะฟัง
เออ
ค่อนข้างมั่นใจ
แบบนี้พี่บอยเครียดแล้วนะ
เออ
ผมล้อเล่นนะครับมอง
ไม่เป็นไรมันเป็นละครเวทีมันสามารถนี่ได้
เออ
ไม่คือมันจริงๆส่วนตัวอะผมผมก็ผมก็อยากจะพัฒนาภาษาไทยของผมแหละแล้วแล้วผมรู้สึกรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากๆเพราะว่ามันก็คือแบบแอบบังคับให้ผมพูดชัดขึ้นแอบบังคับให้ผมมีพลังกับการพูดมากขึ้น
อ่า
เอ่อแล้วก็ เอ่อพอพอมันเทคไม่ได้มันก็มันก็ต้องได้ครับ
มันต้องฝึกยังไง กับการที่เราต้องพูดแบบ
ก็ผมก็จะนั่งอยู่ในห้องแบบมืดๆเงียบๆแล้วก็พูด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  แล้วก็จริงๆก็จะมีแบบครูแหม่มด้วยที่แบบคอยช่วยสอนว่าแบบจริงๆมันต้องใช้พลังเสียงตอนนี้ยังไงแบบนี้คำนี้อาจจะต้องเน้นมากกว่าคำอื่นเอิ่มแบบเอ่อบางทีมันต้องพูดคำให้จบ
อืม
แล้วก็พอมันมีการร้องเพลงเข้ามาด้วยเนี่ย
อ่าไม่ติด
แบบสมมติว่าผมร้องเพลงเป็นคำที่แบบเป็นสระอาแต่ผมดันออกเป็นสระอะมันไม่ได้อะมันต้องแบบยาวมันต้องลากยาวให้มันให้มันครบแบบเสียงของคำใช่
อ่า ย าวยาวเออ
ตอนนี้ภาษาไทยเราเก่งขึ้น
มากขนาดไหนแล้วความรู้สึกของตัวเองอ่ะ
จากเดิม อาความรู้สึกตัวเองให้คะแนนซิเต็มสิบ
ถามผมไม่ได้ต้องถามคนอื่นผมไม่รู้
เออไม่แต่เราต้อง
ก็ประมาณนี้แหละมันก็จะประมาณนี้ครับ
เออ แต่รู้สึกเข้าใจภาษาไทยมากขึ้นใช่ไหม
แต่ว่าดีขึ้นใช่ไหม
ใช่ใช่ผมผมก็ไม่ได้อยากจะใช้ภาษาเป็นเอ่อข้ออ้างนะครับ
อ่
เออเออ
ผมรู้สึกว่าผมตัดสินใจทำงานผมว่ามันก็
า
ก็ต้องพูดไทยได้ครับไม่งั้นไม่รอด
พูดไทยอยู่
เนาะ
เออ
ใช่ไหม
เราพูดไทยได้อยู่เนอะ
ใช่ไหม
แล้วพี่บอยชมว่าไงบ้างอ่ะ
พี่บอยก็ชมว่าไม่เออก็ชม <laughs> พี่บอยก็ก็ชมว่าแบบเขาเขาก็แอบตกใจว่าแบบผมร้องเพลงแบบมีพลังอะไรแบบเนี้ย
อ่
เขา cheer up
ต้องต้อง
า
เราบ่อย
ต้องต้องต้องถามเขาว่าผม
เขา cheer up เราบ่อยไหมพี่บอยเขา cheer up เราบ่อยไหม
cheer up cheer up cheer up แล้วก็ผมก็ต้องขอบคุณพี่บอยด้วยที่แบบว่าตอนแรกแบบดัมเอโซก็หลายๆคนก็จะรู้ว่าเขาแบบเป็นคนพูดน้อยอะไรแบบนี้แ
อ่
อ่า
ต่แบบพอพอเป็นละครเวทีพี่บอยเขาก็จัดให้ผมแบบไม่ไม่คือสู้สู้ทุกคนได้ครับ
า
อ่า
ไม่ไม่ไม่ใช่ใช่
ทั้งร้องทั้งพูดทั้งเต้น
ทั้งเต้นเออทั้งเต้นเออ
แสดงนะครับแสดง
ครบเออครบทุกอย่างไอ้เต้นอีกบู๊อีกยังไง
แสดงอีก acting อีกเออเป็นยังไงบ้างอ่ะ
ใช่ใช่
มัน
บูบูยังไงบูยังไงบู
บู๊อีก บู๊ก็ก็บู๊อะ <laughs> ผมผมก็บู๊บู๊มาแล้วครับก็ก็เอิ่ม โชคดีที่เออจริงๆผมผมพอรู้ว่าเล่นเป็นดำผมก็ไปเรียนแบบมวยด้วยครับไปเรียนแบบ
อ๋อ
ต่อยมวยอีกทีแบบให้ท่าทางมันดูสวยงาม
อืม
เออมีมากขึ้นแล้วก็พี่หมู่มวลเอ่อแต่ละคนเขาแบบเขาเก่งเรื่องแบบคิวเรื่องบู๊อยู่แล้วเขาก็แบบมา support
หุ่นหุ่นต้องหุ่นหุ่นหุ่นต้อง
ระหว่างทางมีท้อบ้างไหม
training ยังไง
อ่า
หุ่นต้อง training ก็กินไก่เยอะๆ กินไข่เยอะๆกินไก่และกินไข่ครับจริงๆเอ่อกองละครเขาจัดให้ผมวันละหกฟองไข่วันละหกฟอง
อ่ะจริงแค่กินไก่แล้วหุ่นได้ขนาดนี้จริงเหรอ นี่นี่คือ
โดบแบบ
โดบ
เป็นอมตะ
ใช่ใช่แบบ boil- boiled egg ไข่ต้มวันละหกฟอง
อ่า อ่า
ผมว่าคำนวณน่าจะกินประมาณร้อยกว่าฟองแล้วตอนเนี้ย
เราจะใช้เวลาเวลากับการ training หุ่นวันหนึ่งกี่ชั่วโมงอะ
ผมผมเป็นคนที่ เบื่อง่ายครับ ผมก็จะพยายามอยู่ในยิมไม่เกินชั่วโมงหนึ่ง
อืม
ไม่เกินชั่วโมงหนึ่งแต่ว่าแบบต้องเล่นแรงๆต้องเล่นให้ให้ให้คุ้มกับเวลาที่ที่เราอยู่ในนั้น
ที่เกิด
พี่บอยนี่เน้นเรื่องอะไรเรื่องแบบที่ต้อง train อะ
พี่
กล้ามหรือว่า
เอ่อ
ซิกแพค
เอ่อผมจริงๆผมว่าเอาหุ่นของพี่ณเดชน์เป็นเอ่อ inspiration ของผมนะฮะ
โอ้
เอ่อ
ไหน ไหน
อันนั้นแม่ไม่อยู่
ไหนไหน
ผมอยากให้มันเป็นเซอร์ไพรส์ครับ คือวันนี้ผมตั้งใจใส่แบบแจ็คเก็ตหลวมๆ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
คนจะได้ไม่เห็นว่าแบบ
เออ
ณเดชน์กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
aim high น่าสองเปอร์เซ็นต์ครับสองเปอร์เซ็นต์
แป๊บนึงนะเราเหลือเวลาเดือนเดียวลูก
อ๋อเหรอ
เออ
ได้เป็นเป็นจะเป็นแบบ
ขาดนิดเดียว
จะเป็นหุ่นณเดชน์เวอร์ชันเทศน์ไมรอนครับ ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวนี้เลยนะ
ได้แหละ
แปลแปลว่าคือเราอยากได้หุ่นแบบนั้น
ก็ก็ก็ผมรู้สึกว่าพี่เขาแบบ เขาเขาเก่งมากๆเขาแบบ
อ่า
เขาเอ่อใช้เวลากับกับหุ่นเขาเยอะมากๆแบบเห็นได้เลยเขาฟิตมากๆผมผมก็อยากจะฟิตประมาณนั้น
อย่างในไฟล์ที่ไฟพี่ณเดชน์เขา เออเขาแบบเออเขา
ถอด
ใช่ผมผมดูเหมือนกันครับใช่ใช่
ถอดหมดอะไรเงี้ย เออ แล้วเราจะถอด
ผมแบบโอ้โหซิกแพคเหมือนขนมปังเลยเนาะ ผมแบบ ของจริงเหรอ
ขนมปังปลา
ซิกแบบผมนั่งอยู่แบบแถวหลังๆแล้วผมยังเห็นแบบ
สีเพชร การันตีพี่ได้อยู่แถวหน้า
เออแล้วเรายังไงเราแบบอยากร่างนี้เลย
เรายังไงเราได้เราอยู่ได้ขนมขนมปังมาแบบว่า
คือเราแบบต้องอย่างนี้เลยใช่ไหม
ไม่รู้อาจจะ ขนมปัง ก็ได้ครับ อาจจะเป็นเบอร์เกอร์
ไม่คือแปลว่าแถวหน้าจะต้องเห็นได้เหมือนที่เป็นขนมปังเหมือนพี่ณเดชน์เลย
เห็นณเดชน์ใช่ไหม
เออ
ก็จะพยายามครับ พยายาม
เออ
เอ่อไม่อยากจะให้ใครผิดหวังครับ พยายาม
นี่คือพี่คาดหวังแล้วนะว่ายี่สิบหกพฤษภา
อย่าคาดหวังพี่อย่าคาดหวัง
อ่ะ
ผมผมจะพยายามแล้วน้ำหนักผมน่าจะขึ้นตอนนี้ประมาณสองโลแล้วครับ แบบเป็นกล้ามกล้ามเนื้อก็
เออ
ก็ก็ใหญ่ขึ้นอะไรแบบเนี้ยครับ
มาเสมอ อ่าอ่า
ใหญ่ขึ้น สองโลจะกิโลอ่ะ
ไม่รู้น้ำหนักแต่ basic น้ำหนักเดือนของ
สองโลจะกิโลอ่ะ
มา
เทศเท่าไหร่ลูก
โอ้น่าจะเจ็ดเจ็ดสามครับ
อ่าตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดห้า
เจ็ดห้าใช่ครับใช่ครับใช่
มันมันต้องเพิ่มอีกเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้ครับ
แปด
คือกล้ามกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อมันจะมีน้ำหนักเอ่อเยอะกว่าไขมันอะไรแบบเนี้ย
มี มีมีเป็นสัมภาษณ์นี้เนี่ย
โอ้เราเข้าแบบ science ของการสร้างกล้ามเนื้อแล้วนะครับผม
อ่ะเดี๋ยวระหว่างทาง
ทุกวันนี้ ทุกวันนี้คือทุ่มเทกับละครอย่างเดียวเลยใช่เรื่องงานทั้งหมดทุกอยู่กับงานละครอย่างเดียวเลย
ใช่ใช่ใช่ ครับผมก็คือมีมีเรียนด้วยครับมีเรียน จริงๆผมเพิ่งสอบไปเมื่อวาน อันนี้
ที่ไหนแล้ว
อาทิตย์สุดท้ายของผมแล้วนะครับ
อ่านี่
เฮ้ยไม่ใช่ดิผมอาทิตย์ ผมมีสอบสอบวันสุดท้ายคือวันที่หนึ่งครับ
หนึ่งวันที่หนึ่งอ่ะนี่นี่คือปีสุดท้ายของการเรียนหรือเปล่าสำหรับเทศ
ครับของของเอ่อ bachelor degree ครับของผมที่จุฬา
อ่า ปริญญาโท
เรียนตี
ปริญญาตรี
ปริญญาตรี
ปริญญาตรีที่จุฬาจะ
จะจบแล้ว
จะจบแล้วครับจบแล้ว
จบแล้ว จบแล้วเชิญด้วย
อ๋อ
เดี๋ยวนะ
นึกว่าจบสัมภาษณ์ โอ้
ยังยัง
อ่ะเดี๋ยวขอถามหน่อยระหว่างทาง
เรียน
เอาเลยจบเลยจบ
ระหว่างทางที่ซ้อมที่อะไรเงี้ยมีท้อบ้างไหม
เออใช่
ถอดใจแบบยากจังเลย
ตอนนี้แหละครับ ผมกำลังทำงานอยู่แล้วพี่ๆเรียกผมเข้ามาสัมภาษณ์เนี่ยครับ
โอ้
โอ้ย
ไม่ก็ก็ก็
ยาวมาก
เออมัน
ก็ก็มีต้องต้องแบ่งเวลาเนี่ยแหละครับ แต่แต่แต่ผมก็ก็เคยทำมาก่อนก็เลยชินนิดนึง เจ็บเจ็บใจนิดนึง
เดี๋ยวก่อนนะดำเดี๋ยวก่อน
เออจริง จริงจริงที่ที่เรารู้สึกเอ่อไอ้นี่ไหมโชคดีไหมเพราะว่าเออเราแค่นักแสดงหน้าใหม่บางคนเล่นละครมาเป็นสิบปียังเคยได้เล่นละครเวทีเลยอ่ะ
โอกาสมัน
โอ
มา
ยาก
แล้วโอกาส้มาเร็วมาก
แต่เขามาออดิชั่นนะเขาไม่ได้อยู่ๆเขามาเล่นเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ผมผม casting ผม casting
เออก็นี่ไงถึงถามว่าเออ
รู้สึกโชคโชคดีมากๆเอ่อ
ติดอ่างติดอ่างนิดนึงตะกุกตะกัก
รู้สึกเป็นอะไรไม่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 รู้
ค่อยๆค่อย
โชคผมรู้สึกโชคดีมาก
ใจเย็นลูก อ่
อ่า
ๆที่ได้มาเล่นเรื่องนี้ครับ
า อ่า
เพราะว่าผมรู้ว่าเอ่อละครเวทีรัชดาลัยมันเป็นอะไรที่มี เอ่อ power ของมันมากๆ แล้วนักแสดงหลายๆคนเป็นความฝันของ
อ่า
อ่า
ของนักแสดงหลายๆคน ผมก็ค่อนข้าง ตกใจครับ ตอนที่รู้ว่าจะได้มาเล่นแต่ว่าดีใจมาก
ตอนที่เรามาออดิชั่นเราคิดว่าเราจะได้
ไม่คิดครับไม่คิด ผมแค่ตอนมาออดิชั่นผมแค่รู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่จะทำให้ คน เอ่อกลุ่มใหม่ ๆ เห็นผม
อืม
อาจจะคิดถึงผมแบบในแง่ไหนก็ได้ ผมก็แค่พยายามทำให้ให้เต็มที่ เอิ่ม พอได้ก็ดีใจแล้วก็เครียดทันทีครับ
เครียดทันที
แต่มันก็มาพร้อมกับความคาดหวัง
เออว่าใช่
เออคนก็แบบเอ้ยแบบ เราจะเล่นละครเวทีได้
อืม
ไงเออเทศเทศจะเป็นยังไง
ไหมเอออะไรเงี้ยแล้วมันเป็น The Musical อีก
ใช่ใช่ใช่
เออ
มันกดดันไหมคะ
กดดันกดดันครับกดดันผมก็กดดันตัวเองด้วยแล้วก็เอ่อมันเป็นมันเป็นเอ่อ อะไรหน้าที่ที่ ยิ่งใหญ่มากๆครับ เพราะว่าอย่างที่พี่พูดไปเนอะมันสดนะ
เออใช่
ห้าม
แบบ
มันสด
เทคเทคไม่
มัน
มันเทศไม่
ได้
มันพลาดไม่ค่อยได้ครับ
ได้ ไม่ต้องพลาดเลย
ซึ่งผมก็รู้ตัวแล้วแล้วผมก็จะพยายามทำให้ได้ดีที่สุด
ตอนนี้คือคิดว่าเราเป็น ดำได้กี่เปอร์เซ็นต์
ดำ
ทำเอสโซกัน
จากที่ซ้อมมาทั้งหมด
โอ้
เต็มสิบอ่ะให้กี่เปอร์เซ็นต์ละ
ผมอธิบายแบบนี้ดีกว่า
อ่ะ
ผมเริ่มเข้าใจดำมากขึ้น พยายามเป็นเขา แต่ความเข้าใจนั้นมันจะขยายไปเรื่อย
อ่า ใช่
คิดว่าวัน
ๆเก่งไหม
วัน
คิดได้ไงวะ
คุณแม่คุณแม่
ไม่น่าไม่น่าแบบ
คิดว่าวันที่
ใจไม่ดีนะตอนฟัง
คิดว่ารอบแรกวันที่ยี่สิบหกคนจะ จำภาพเราเปลี่ยน
ว้าวเลยไหมคนจะแบบหูย
ไป
ไปเลย
เท่
นั่นแหละคือเทศ
อะไร
ไม่ไม่นั่นคือดำ
เอาเอาเอาโอเค
เอ่อ จริงๆดำดำเป็นตัวละคร ถือว่าเป็นตัวละครที่ก็จริงๆอันธพาลเขาก็ไม่มีใครเป็นคนดีหรอก แต่ว่า ดำเป็นตัวละครเอ่อ มืดที่สุดที่ผมเคยเล่นมาก่อน
อ๋
อ่
คือ
อ
า
แบบว่า
ตัวละครตัวนี้ดูมืด
ใช่เขาก็จะมีแบบมุม
ดูมืดมน
คนไม่ดีอย่างเงี้ย
แบบโหดร้ายของเขาแบบ dark side ของเขา
อืม อืม
ซึ่งมันเป็นการแสดงที่ใหม่สำหรับผม แล้วมันก็ทำให้ผมค้นหาอะไรได้เยอะแยะใหม่
ดี
เล่นยากไหมเล่นเป็นคนไม่ดี
ๆหืม
เล่นเป็นคน
เล่นเล่น
โอ้ยากมากครับ
คน dark อะไรเล่น
ส่วนส่วนส่วนของ
มันมัน
ยากไหม
dark side เนี่ย
ไกลจากตัวผมมากๆครับมันก็เลยแบบยาก
เรามันด้านสว่าง
เออเออเราเป็นสว่างว่า
แปลว่าดำกับเทพไม่มีอะไรเหมือนกันเลย
ไม่เหมือนเลยเหรอ
ไม่เลย
กล้ามใหญ่ครับ
โอ้ย
อ๋อ ตัวละครปกติเขากล้ามใหญ่เหมือนกันเหรอ
ไหนอะ
หืม
เขากล้ามใหญ่ทั้งห้าคนเลยเหรอ
ครับผม ครับ เป็นอันธพาลครับเป็นอันธพาล
เป็นอะไรอ่ะ
เอ่อ
พอแล้วฝากผลงานแล้ว
เออมันเริ่มไหลไปไหนไม่รู้
ไม่เดี๋ยวจะถาม
เดี๋ยว
ครับ
ก่อนตอนนี้ยิงยิงปืนเก่งยัง
ก่อน
ยิงปืนผมยิงปืนได้อยู่แล้วครับจากจากเรื่องเรื่องที่แล้วครับผม
อ๋อ อ่า
เอ่อแต่ว่ามันก็จะยิงแบบ คนละแบบมาเฟียเขาจะไม่ยิงเหมือนตำรวจครับมันไม่เท่
เออ
ตำรวจเขาจะยิงแบบมาตรฐานตามพื้นฐานแต่มาเฟียเขาจะยิงคนละอย่าง
อ๋อยิงแบบคนดีกับคนไม่ดีอย่างเงี้ยเหรอมันต่างกัน
ใช่ใช่ใช่มันต่างกัน
อ๋อ
ใช่มันต่างกัน
อ่ะ
เอา
อ่ะถามหน่อยว่า
ตอนนี้ยังเป็นนักแสดงอิสระใช่ไหมคะ
ครับผมยังเป็นนักแสดงอิสระ
เออ เพราะว่าแบบเออมันมีใครมาทาบทามอะไรบ้างหรือยังคะ
ทาบทามว่าอะไรครับ
เซ็นเข้าค่ายอ่ะ
มาชวนอะไร
เออชวนเข้าค่ายอ่ะ
เออเซ็นเข้าค่าย
เพราะเราอิสระ
มาชวน
เออ propose ก็ไม่มีครับผมเพราะว่าทุกคนน่าจะรู้ว่าผมยุ่งกับกับเรื่องนี้อยู่
ไง อ่า
ผมก็ก็พยายามทุ่มเททุกอย่างกับเรื่องนี้
อ่า
เออหมายถึงที่เนี่ยทาบทามหรือยัง
เอ่อ อะไรนะ
มาถึงอ่ะช่องช่องวัน
เซ็นกับช่องวันหรือยังเอา
โอ้
ท้าบทาม
งี้ดีกว่า
ยังยังไม่
หรือยัง
ง่ายๆเลยถามง่ายๆเลย
ได้คุยถึงจุดนั้นเลยครับยังไม่ได้คุยจริงๆแบบแค่เป็นห่วงว่าผมจะผมจะร้องโน้ตนี้เพี้ยนหรือเปล่าแค่นั้นก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยค่อยค่อยคิดไป
อ๋อ แต่นี่ก็ยังไม่ได้
แสดงว่าโอกาส
โอกาสที่จะสังกัดกับ
โอกาสที่จะเซ็นกับช่องวัน
มีไหม
มีไหมคะ
อะไรนะครับ
โอกาสที่จะเข้าค่ายเออกับช่องวัน
โอกาสที่จะเซ็นกับช่องวันมีไหม
ยังไม่มีโอกาสครับแต่ว่าถ้ามีก็ ต้องต้องรอคิดอีกทีครับผมต้องต้องต้องรอคิดอีกทีจริง
อ่า
พี่บอยยังไม่ได้คุยเรื่องนี้เหรอ
ๆยังไม่ได้คุยครับยังไม่ได้คุยจริงๆ
แต่การทำงานกับพี่บอยก็ happy ใช่ไหม
happy มากๆพี่พี่บอย
ยังไม่ถอดเหรอ ไม่นะพี่พี่นักกำลังจะปิดจบแล้วนะพี่เจ๊มายังไม่ถอดเหรอ
ก็รอดูรอดู
มันเป็นมันเป็นเซอร์ไพรส์มันเป็นเซอร์ไพรส์ครับ
อ่ะก็รอดู
ผมอยากแบบถอดทีเดียวบนเวทีแล้วทุกคนแบบ
ขอป้า
จริงๆถ้าถ้าถ้าพี่บอย
หมูขอหมู
มันก็ไม่เหมือนสิวันนี้กับวันบนเวทีมันก็ไม่เหมือนกัน
มันอย่างนี้มันต้องมี
มันก็ไม่เหมือนครับ
แต่เมื่อ
ไม่ได้บนเวทีมันมี
แบบว่า
แต่
พี่
แสงสีเสียง
เอ อ
ก็ใช่ไงมันต้องเห็นว่า
แต่แต่เมื่อกี้ที่เดินอยู่ข้างนอกแล้วไม่ได้ใส่แจ็คเก็ตอ่ะมันก็คือกล้ามใหญ่มากแล้ว
ก็บนเวทีมีแสงสีเสียงไง
ไม่มีกล้องไม่เห็นมันก็ไม่เกิดขึ้น
นะ แต่พี่เห็นไง
หรือว่ามันแค่หัวไหล่ด้วยนะแบบ
เออแค่
แบบเวลาเขาถอดเชิ้ตมันก็เป็นแค่นี้ไง
เอ้ยเอ้ย
เออ แต่ว่าก็คือ
เหนื่อย
เหนื่อย
เริ่มกลัว
อ่า
ไม่หลอกหนูหรอกไม่หลอกหนูหรอก
มีหมวกแล้วแว่น
แต่แต่ว่าก็คือฮาแน่นอน
แค่น่าจะเหนื่อยการสัมภาษณ์วันนี้มาก
ใช่
ไม่เหนื่อยผมมีความสุข
ไม่เหนื่อยผมมีความสุขด้วย
ผมว่าพี่ๆน่าจะเหนื่อยกว่า
พี่มีเรื่องหลอกล่อคือตอนสมัยพี่ณเดชน์อย่างฟ้าจดทรายพอบอกว่าแบบโชว์ซิกแพคคนซื้อบัตรเพียบเลย
เออโอ
อ่า
เออ
เพราะว่าแบบมันเป็นการท้าทายว่าแบบดูไกลๆแล้วมันหรือเปล่า
อ่
แม่แม่ไม่ต
เออ
า
อบไอ้แม่ตอบ
อ่ะบิวแล้วบิวแล้ว
ดูแลดูแล แม่แม่
นี่คือแถวตอนณเดชน์พูดอะโซเอาแถวหน้าเลยนะคือแถว
เบอร์สิบเอ็ด จริ
เออ
ง
หน้านี่โซเอาเลยจริง
โอ้
ตอนนี้ยังแบบก้ำกึ่งอยู่ว่าเอ๊ะจะซื้อแถวหน้าดีไหม
ใช่
อ๋อ
มันมันเป็นเป้าหมายท้าทาย
เออผมไม่รู้อ่ะแล้วแต่คุณ
แล้วการันตีได้ยังไงการันตีได้ยังไง
เป็นดำเป็นดำเป็นดำแล้วผมไม่เป็นเทศแล้วผมเป็นดำแล้ว
อ่าเป็นดาว
เริ่มจะยิงละ
ไม่ผมไม่รู้อ่ะ แล้วแต่คุณ
ยิงแม่ เออ
เอาเรื่องอ่ะขอ เอาเรื่องกล้ามจบยัง
จบแล้วค่ะ
อ๋อจบแล้ว
ว่าหมูเขาไม่ใจอ่อนแล้ว
อ่ะ เอาไม่ได้ออกอ่ามันว่าเรื่องส่วนเรื่องสัญญากับช่องวันถ้าเกิดพี่บอยชวนหรือพี่บอยแบบ
ผมจะ
ครับ
เรียกคุยก็ คุยก็
ก็ก็ต้องมาคุยอีกทีครับคุยคุยอีกทีแล้วก็ต้องคุยกับประกบด้วยครับมันมันเป็นแบบทีมเวิร์คของ
พี่ช่วยทีดูอีกที อืม
ผมใช่
แต่ตอนนี้ก็มีความสุขในการทำงานเป็นนักแสดงอิสระ
มีความสุขมีความสุขมากๆครับมีความสุขมากๆเพราะว่าเราได้ได้ตั้งใจกับสิ่งที่มันเอ่องานที่มันเกิดขึ้นตอนนี้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ผมก็ได้มีโอกาสมาลองอะไรใหม่ๆเยอะครับ
โอเคขอบคุณนะขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับขอบคุณครับ
บ
หมู
และอย่าเพิ่งไปนะ insert ถ่ายรูปก่อน
ครับ
หมูขอเถอะพ่อเกิดมาหมูยังไม่เคยเห็นเลย
หมู โอ้ยยังไม่เห็น
เหนื่อยกับหมูมากวันนี้
หมู